ใส่เบ็ดครับ มื้อนั้นปักแล้วเบ็ดหายครับ เลยลองเบ็ดยาว เบ็ดยาวมาใส่ลองเบิ่ง ดวงเบ็ด มื้อนั้นใส่คันสั้นหายครับ ไปครับ ชม มีแต่แหนครับ มื้อนั้นเบ็ดหาย มื้อนี้ต้องมาลอง ปลาอีหยัง มื้อนี้เอาคันใหญ่ ดวงใหญ่มาใส่ครับ ลุ้นกันว่าปลาจะกินบ่ ต่อครับ เบ็ดดวงใหญ่ ใส่ไว้ มาลุ้นกันมื้อแลง ไปครับ ต่อครับ ไปใส่ในคันไฮ่นาครับ สองหลังสุดท้ายครับ ปักลงไปเลย สองหลังสุดท้าย ไปครับ ลองอยู่แก่ๆ นี่ปักหลังสุดท้ายครับ ครับ ขึ้นไปพักผ่อน เดี๋ยวลงมาลุ้นกันว่าจะได้จักโตมื้อนี้ ไปครับ มีลุ้นครับ แต้มแรก ช่อนครับ ไซส์เล็กครับ มันจะมีอาการครับ มีอาการหนึ่งครับ สองเมื่อกี้ครับ ถ่ายบ่ชัด บ่ทัน กลัวหลุดนะครับ ดึงขึ้นมาก็หลุดพอดี เลยเหยียบไว้ทัน แม่งนี่ เกือบหลุด ไปครับ เจอกัน ขึ้นไปพักผ่อนกันครับ อีกหลังนะครับ บ่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่ามือจับตัวนี้อยู่ บ่ได้เอาแนวมาใส่ครับ ลงมายามเบ็ด รอบแรกครับ เอา อันนี้เหงื่อขึ้นต้นเขานะครับ ใส่ไว้ไหม บ่ เหงื่อยังอยู่ อันนี้เหงื่อกะอยู่นิดนึงครับ เปลี่ยนเหงื่อครับ ต่อครับ ต่อครับ รอบแรกนะครับ เมื่อกี้หล่อนนะครับ หนึ่งหล่อนหนึ่ง บ่หล่อนหนึ่ง นี่ยังครับ นี่หลุดนะครับ เหยื่อบ่มี เปลี่ยนเหยื่อครับ อันนี้เหยื่อตายครับ เปลี่ยนคือเก่าครับผม เปลี่ยนเหยื่อกันครับ เปลี่ยนเหยื่อครับ เมื่อกี้เหยื่อหล่อน ต่อครับ เหยื่อยังนะครับผม เหยื่อยัง <laughs> ตัวใหญ่แท้ เอา หลุด ตัวกระจ้อยหนึ่ง เปลี่ยนเหยื่อครับ ครบหลังสุดท้ายแล้วครับ บ่หล่อนนะครับ หลังสุดท้าย เจอกันรอบสองครับ รอบแรกบ่หมาน บ่ได้จักโตเลย ยามเบ็ดรอบสามครับ หล่อนนะครับ เปลี่ยนเหยื่อครับ ลุ้นกันครับผม รอบนี้จะหมานบ่ รอบสาม รอบสองเมื่อกี้บ่ได้